โอ้ แบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ร้อนระอุเลยสิ อาบน้ำใช่ไหมเนี่ย นี่นะคะหน่อไม้เจอแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้ ได้แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปทางไหน หาแต่หน่อไม้ทั้งวัน
ไปส่งออเดอร์มานะคะ แล้วก็มาหาหน่อไร่นะคะ
จนถึง4 โมงเย็นแล้วนี่
ได้เยอะอยู่ จนได้เป็นหาบ
เอาบนหน่อน้อยนี่
ยังจะลังขาเลาะกลับ
เห็นบ่ เห็ดกับคน
ไหน อ๋อ มีแหนงมันด้วยได้อยู่โอเค
โอ้ย ไม่ต้อง
โอ้
ไปสามวันนี้ไวอยู่ ไหนล่ะหน่อไม้นะ
นี่ค่ะน้องอันสับสับสับโอ้ได้แล้วลูก
ดี
โอเค มีแต่หน่อสวยๆ โอ้กำลังขึ้นเนาะลูกเนาะ ขุดเป็นไหมน่ะ
เป็นอยู่
โอ้เอาขุดสับ
หาที่ควรเหมือนกันเลย
หาทางสับน่ะ ต้องดูแม่เขาด้วยได้ เออนั่นแหละ อย่าจับสั้นขนาดนั้น จับเสียมแล้วจับขึ้นไปยาวๆ
เอา ยังเคย
อ๋อเอาแล้วแต่
อู้หนอมันซ้ำ
สับเลยลูก มันซ้อนบ่ เอาแรงๆเลย แล้วก็ขยับ ถ้าสมมติว่ามันแข็งไปนะขยับขึ้นอีกลูกขยับขึ้นอีก อย่านั่งคักหลาย
นี่
เออสับเลยให้มันสอดปุ๊ดไปเลย อย่างงัด
มันสอดอะไร
มันขาดหรือยังน่ะ
หาหน้ามา
เอาจนขาดสับหน่อไม้น่ะ แรงๆเหมือนไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
กินอยู่นี่
ชอบแต่งัด
มันขี้ได้แต่ อะไรบ่
สับเลยแรงๆเลยให้มันขาดปุ๊ดแล้วค่อยดึงออกมา ไม่ต้องกลัวมันเจ็บสับหน่อไม้เลย
นี่บันนี้นะ ขานี่นะ
สับเลยสับเลย อย่างงัดสับให้มันสอดปุ๊ดไปเลยนะ
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
บาทเดียวไม่ขาดบ่แม่นะสับบาทเดียวเลยนะ
ขาดจ้ะ จับบาด
พ่อสับกองไว้ละ
เอา มา
อ่ะไปเก็บใส่แล้วก็ไปละ
เอาเสียมมา โอเค
พอแล้วเดี๋ยวมันจะข้ามก่อน น้องอันเก็บใส่กระยังเลย
มาเก็บไหม
แล้วก็จะไปตรงที่ลำธารน้ำนู่นแหละ
ไม่ไปเลยเดี๋ยวที่ไปหาไป เต็มกระตาแล้วนี่ เก็บมา
มีแต่หน่อสวยๆเนาะ
กินโอบใหม่ๆ
โอ้โห เดี๋ยวเอาไปตัดที่บ้านเนาะอันนั้นแต่ในกระสอบเราตัดมาแล้ว
ถ้าไม่ตัดมันหนัก
จะล้างไหมนี่ ไปเทลองดูบ่
ไปเทสรุปยอดอยู่พุ่นละ ตรงที่มันล้างหน้าล้างตาก่อน
ไม่ให้ใส่รองเท้าบูทแล้วไม่ใส่ผ้าใบก็ไม่ใส่
ไม่ได้อยากให้มีวันเสาร์อาทิตย์อยู่บ่
จะได้หาหน่อไม้ทุกเสาร์
จ้างก็แล้ว100แบบ ขายหน่อไม้ก็ได้อีก 100
<laughs> มีรายได้ <laughs> มาหาหน่อไม้ให้วันละ100เอาไหม ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะวันไหนไปเตะฟุตบอลก็ไม่ต้องขึ้นเขามันเหนื่อย
เอาวันละ200ก็พอ
หาที่ไหนได้เนาะ
นี่ก็นอนดูเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวให้สองหน่อนั้นออกมาล้างเลย
ให้เขาเป็นแผนกต้มนะเราหาแล้ว สองหนุ่มนั้นให้ล้าง
เจ้าโคนเอาแบบนี้ พอไปหาบเอาจะพุ่น พายเอาก็ได้นะ
หรือว่าน้องอันจะหามาให้พ่อคอนบ่
คอนเลย คอนอันนี้แล้วหาบ
คอนกับหาบไม่เหมือนกันนะหาบจะมีสองแต่ว่าถ้าคอนนี่ก็คือมีอันเดียว
เอา
น้องอันจะคอนนะ
ไปกระเดือนออกมาให้มันห่างตัวหน่อย
ทั้งคอนทั้งหาบ ไปลูกไปเอาไปติดหลังนั่นแหละ
ไป
โอ้ยยังแมนเนาะ
เอาแม่ถือเสียม
มา
ค่อยเสียมรวงหนึ่งอยู่พุ่น
สามหน่อสามเสียม
หาบด้วยวันนี้
ทั้งหาบทั้งคอน ได้เยอะขนาดเนาะ โอ้แดดจังเลยนี่บ่ายเท่าไหร่แล้วนี่ สาวๆก็อยากจะกินหญ้าแล้วนี่กลับไปนี่ให้
ไปกอโดดนัดมา
น้องอันไปรอที่นู่นเลย ไปนี่พ่อไปก่อนเลย
เราปิดท้ายป่ะ
ก็จะปิดท้ายเพราะค่อยไม่ได้หนักเหมือนซุมเจ้า
ได้หนูไว้
โอ้โห ทั้งหาบทั้งคอน มีออเดอร์ไหมนี่ ถ้า FC อยากได้หน่อไม้ต้มนะคะ ก็สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ 11224165 พรุ่งนี้ส่งนะคะ มาหมดเลยนะคะ ทั้งหนูหวายแล้วก็ไอบีเอ็มหรือว่าไออ้วนนะคะ มาด้วยกัน นี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็เอาล้อมาไว้แล้ว โอ้ สรุปยอดเลย สองพ่อลูก
ให้เขาเบิกไง
เทใส่น้ำด้วยบ่พ่อ เทใส่น้ำด้วยบ่
ไม่ไหลเนาะ
ไม่ไหล
แต่น้ำมันไม่มีน้ำเลย
โอ้จะเทตรงนี้แล้วก็เก็บเข้าเหมือนเดิมบ่ เอาแค่กระสอบเดียวใช่ไหม หรือว่าเราจะไปเทที่บ้านเลยบ่
สรุปอยู่บ้านบ่
สรุปนี่แหละก็ไปเอาล้อมาก็เทใส่ล้อบ่
โอ้ตัดสายอันไปเอาล้อมาไป โอ้ยคันคายอยู่นี่
เดี๋ยวก็ให้ลูกเปิดสายยางฉีดใส่รถเลยบ่พ่อ
เขา
ถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันตอนเย็นเนาะ
พักเหนื่อยก่อนจะเพิ่งถามหลายเรื่องหลายราวหลาย
อ้าวไม่ให้ถามอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ส่องดูในกระสอบก็ได้ อันนี้เราตัดเรียบร้อยนะคะทุกคน ทำไมไม่เอาสูบมาด้วย
ออกมาแล้วสูบบ่ได้หัวตูมันขาด
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน อ้าว ไหนดูสิ ในกระสอบเราตัดแล้วนะคะ อันนี้ พร้อมที่จะต้มแล้วนะคะ นี่ไง
เทออกอยู่ให้เขาเบิ่ง
ไม่เทหรอก เอาแบบนี้เลย เพราะว่าขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยให้เขาดูในหม้อเอา
อืม
ไหน
ก็งามงาม
ก็มีดำมีขาวเหมือนคนนะคะ หน่อไม้ก็ FC เนี่ย แต่ถ้าต้มก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มันต้องรีบกลับแล้วล่ะ เพราะว่ายังไม่ได้แซมเลยนะ ก้าก็เหลืองอ๋อยแล้ววันนี้ ส่วนพ่อก็จะเอาสามสาวนะคะ ไปเลี้ยงอีกรอบเย็น ส่วนสองหนุ่มนะให้ออกมาล้างหน่อไม้ต้มนะคะ สามคนเราไปหาละ เขาต้องเป็นแผนกต้มนะคะ ปะ น้องอันซุกไหวไหม เอาเสียมเอาอะไรขึ้นเลย เออ เก็บ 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 เก็บเสียม เก็บจอบ
หนึ่งเลย
อันนึงก็อยู่ไหนล่ะ มันครบแล้วบ่
เอามาเสียมาสามอันครับ
เกือบลืมไปเสียมสาม อ่ะ ไปเข็นกลับบ้านกันนะคะ
มาทุกอัน
ยางอ่อนนะ บุญและสองพ่อลูก ก็นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ